ยางเว็บไอเด้ อ่ะตอนนี้มาเปลี่ยน ยางในรถจักร ตีนหัวเนาะตกขุม ต้นคุ้มแวบเลยนะ ยังเหลือห่านเดียวปิดคำเนาะ ห่านอื่นแม่นปิดหมดแล้วเหลือห่านสุดท้ายเนาะ อยู่เชโนอยู่เชโน ปิดจักโมงห่านเจ้าเนี่ย ว่าปิดจักโมงห่านเจ้า ปิดจักโมง แล้วแต่จนอยากนอนไปเลยเนาะ ทางนั้นเขาปิดหมดแล้วทางนั้น
เออจะไป
งัดยากขนาด ตีนมันแข็งบดมา
เทื่อกับ ไปใกล้กันครับคืน
ปลุกก็ได้บ่
ก็เลยนะ
กลางคืน กลางคืนปลุกได้บ่ แต่ว่าราคาเนี่ยพิเศษด้วยเนาะ อ่ะ เปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง โอ้ตะ เสียงรถใหญ่
เดี๋ยวกูกูจะไปนะ คือว่าเขาอยากไปคือว่ากูอยากไป
แม่นแล้ว ว่ายคำมาจะคิดไปหาอยู่ไสเลยเนาะ อันนี้ก็ คำแหละ สิเปลี่ยนเองก็ได้อยู่แต่ว่าโอ้ย เครื่องมือก็จักอยู่ไสแด่
แท้แท้
สูบก็ บ่มีเลยนำมาหามาเข้าหาน
มาตัวเราก็
โอ้ตกแน่นเลยจนได้ตอกออก
แข็งเนี่ย
ห่านเพิ่นก็ติด เส้นทางเลขที่เก่าเนาะ ตรงกันข้ามกับกองบัญชาการปกสเมือง
สาม เดินไป
โอ้ยไปเมื่อยแล้วผสมปูนได้มื้อนี้ขี้คร้าน
อย่างโอเคแข็งแท้เลย
มันตกขอบนะนี่
ยังไม่ถึงห้อง
เคยห้องบ่อย่างไหน
เพราะยางเอาหัวมันทุกมันแรง
อืม ราคาสี่สิบพันกีบ
ว่า
จีกเลยเนาะ
ยางห้อง
เป็นน้ำห้องมันจะงัดยากอ่ะ เอ้า
น้ำนี่
ห้องห้องให้คือเก่าเด้อยามมันนั่นน่ะ ย่างคอยมันบ่ดีแล้วย่างนอก สั่งก็ตัดเอาย่างตัวนี้ก็ได้นะ ตัวนั้นมันจะได้มันใหญ่โพด มันใหญ่โพดตัดเอาตัวนั้น
ห้องใหญ่ร้านอยู่แน่นห้องของ
ห้องพอนั่นก็พอแล้วเนาะ อ้าวแล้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 ว เต้าเจ้าน้อยเนาะดังตลอดเนาะ เต้าลมเจ้า
หัว
มันหัวบ่
มันด้วยหัว หัวหัว
อ่ะตอนนี้กำลัง สิประกอบเนาะเปลี่ยนใส่ แล้วเรียบร้อยเนาะ ก็สิปิดคลิปเพียงเท่านี้เด้อขอบใจผู้ที่เข้าเบิ่ง แต่ต้นจนจบ